เล่าข่าวรายวันรู้ทันทุกเหตุการณ์วันนี้ข่าววันที่ 3 พฤศจิกายนปี 2564 นะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับเตรียมรับเงินประกันราคาข้าวงวดแรกได้เลยนะครับสำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวข้าวก่อนวันที่ 15 ตุลาคมปี 2564 นะครับสรุปแล้วนะครับจะได้เงินชดเชยเท่าไหร่บ้างครับและได้เงินประมาณช่วงวันไหนเดี๋ยวมาฟังในคลิปนี้ครับสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับในปี 2564 ถึง 2565 เนี่ยเขาจะมีการแบ่งจ่ายเป็น 3 งวดด้วยกันนะครับสำหรับงวดแรกนะครับคือคนที่เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนวันที่ 15 เดือนตุลาคมนะครับก็จะได้เงินรอบแรกนี้ไปนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะส่วนคนที่เก็บเกี่ยวหลังวันที่ 15 ตุลาคมนะครับก็จะจ่ายในรอบถัดๆไปนะครับซึ่งจะมีการประชุมแล้วก็กำหนดราคากลางกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือนนี้แหละนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้ามีข่าวออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาฟังรอบแรกกันก่อนนะครับสำหรับเงินชดเชยที่เกษตรกรจะได้รับในงวดที่ 1 นี้นะครับจะแบ่งตามประเภทต่อไปนี้นะครับประเภทแรกครับเป็นประเภทข้าวเปลือกหอมมะลินะครับจะได้เงินชดเชยอยู่ที่ 4,135.77 บาทนะครับต่อตันนะครับให้สูงสุด 14 ตันนะครับทั้งหมดจะได้สูงสุดอยู่ที่ 57,900.78 บาทนะครับสำหรับต่อมาครับเป็นข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับจะได้เงินชดเชยอยู่ที่ 3,595.25 บาทต่อตันนะครับให้สูงสุด 16 ตันนะครับรวมทั้งสิ้นจะได้เงินชดเชยสูงสุดอยู่ที่ 57,524 บาทด้วยกันนะครับสำหรับข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับจะได้เงินชดเชยอยู่ตันละ 1,052.13 บาทนะครับให้สูงสุดอยู่ที่ 25 ตันครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 26,303.25 บาทครับสำหรับข้าวเปลือกเจ้านะครับจะให้ชดเชยอยู่ตันละ 1,934.62 บาทครับให้สูงสุด 30 ตันครับรวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 58,038.6 บาทนะครับและสุดท้ายครับข้าวเปลือกเหนียวนะครับให้ชดเชยอยู่ที่ 4,337.47 บาทต่อตันนะครับให้สูงสุด 16 ตันครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 69,399.52 บาทด้วยกันครับและสำหรับวันที่จะรับเงินนะครับต้องรอทางครม.พิจารณานะครับและประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับซึ่งคาดว่าประกาศเนี่ยจะออกมาภายในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งถ้ามีประกาศเป็นทางการยังไงเดี๋ยวผมก็จะเอามาอัปเดตเอามาเล่าให้ทุกคนฟังอีกทีแล้วกันนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆที่จะมีอัปเดตมาทุกวันนะครับต้องฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ